หลวงปู่พุธฐานิโย หลังจากได้บวชเป็นสามเณรแล้ว ได้ประพฤติตนเป็นสามเณรที่น่ารักของพระเณรทุกรูปในวัด รวมไปถึงพระครูโพภูมิไพโรจน์ นอกจากความประพฤติดีแล้ว ยังทำตัวเป็นเณรที่ว่าง่าย ใช้ง่าย มีระเบียบวินัย ที่สำคัญคือเชื่อฟังคำอบรมสั่งสอนของครูบาอาจารย์ สามเณรพุทธได้ถือโอกาสเข้าศึกษาพระปริยัติธรรมอย่างขยันขันแข็ง ทั้งการท่องและการอ่าน ในพรรษาแรก สามเณรพุทธก็สอบได้นักธรรมตรี เล่ากันว่าพอตกหน้าแล้งในปีนั้น หลวงตาสิงห์ ถือเจ้าคุณอริยคุณาธาน ขณะนั้นท่านอยู่ในฐานะเจ้าคณะตรวจการผู้ช่วยภาคสี่ ได้ออกตรวจไปทางจังหวัดสกลนครตามหน้าที่ จะเป็นความบังเอิญหรือเพราะบุญวาสนาของสามเณรพุทธก็ไม่รู้ มันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อท่านเจ้าคุณไปตรวจการทางจังหวัดสกลนคร คราวนั้นท่านได้แวะกราบนมัสการพระธาตุพนม และกราบคารวะหลวงปู่เสาคันตสีโล และแวะไปเยี่ยมสหธรรมิกของท่าน คือพระอาจารย์หมุนโพธิญาโน ที่แถวอำเภอสว่างแดนดิน และได้พบกับสามเณรพุทธเข้า เกิดมีความเมตตาสงสาร เพราะรู้มาว่าเป็นสามเณรกำพร้า ขาดที่พึ่งพาอาศัย ท่านเจ้าคุณอริยคุณาธาน เสงปุตโส ได้พิจารณาแล้วจึงเมตตาหาทางออกที่ประเสริฐให้ เส้นทางนั้นคือการปฏิบัติธรรมกรรมฐาน และปรารภเกี่ยวกับเรื่องศีลสมาธิปัญญา เพราะสิ่งนี้สามารถนำชีวิตให้พ้นจากความทุกข์ได้อย่างแท้จริง จึงได้ชักชวนออกท่องเที่ยวธุดงค์ไปด้วยกัน ไปเณรไปด้วยกัน จะพาไปกราบพระธาตุพนม ไปกราบหลวงปู่เสา หลวงปู่มั่นด้วยกัน จะพาไปเรียนหนังสือ คำว่าเรียนหนังสือนั้น สามเณรพุทธปรารถนาอยู่ในใจมานานแล้ว ตั้งแต่ได้เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส จึงตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างยิ่ง จึงได้ตกลงฝากตัวเป็นศิษย์ปฏิบัติรับใช้ และน้อมรับคำสั่งสอนอันประเสริฐจากพระอาจารย์เสง หรือเจ้าคุณอริยคุณาธาน ทุกอย่างพร้อมจะเดินทางไปในทุกสถานที่ ไม่ว่าที่นั่นจะเป็นป่าดงพงไพร ที่มากด้วยอันตรายถึงชีวิตก็ยอม การออกเดินทางท่องเที่ยวธุดงค์ในครั้งนั้นเป็นครั้งแรก เริ่มจากอำเภอสว่างแดนดิน ผ่านป่าเขาลำเนาไพร ที่อันตรายจากสัตว์ป่ามากมาย ค่ำที่ไหนก็หยุดพักปักกลดที่นั่น หลวงพ่อเล่าว่าการออกธุดงค์ กับท่านเจ้าคุณในครั้งนั้น แม้จะไม่ได้พบเสือช้าง ก็ได้ยินเสียงของมันอยู่ไม่ไกลจากกลดเลย ครั้งหนึ่งในการเดินทาง จะได้ยินเสียงมันกระโดดข้ามทางข้างหน้า โดยความสงสัยว่ามันเป็นเสียงกระโดดของสัตว์ประเภทใด เมื่อเดินทางเข้าหมู่บ้าน จึงได้ถามชาวบ้านให้หายสงสัย ก็ได้รับคำตอบว่า เสียงร้องที่เณรได้ยินนั้นเป็นเสียงของแมวป่ายักษ์ ที่ชาวบ้านตอบเช่นนั้น เพราะพวกเขาถือเคล็ด เขาจะไม่บอกกันตรงๆ เห็นเสือก็ให้พูดว่าแมว เห็นช้างก็ให้พูดว่าควาย อะไรทำนองนั้น 31 วัน ที่ลูกศิษย์กับพระอาจารย์เดินทางมาด้วยเท้าเปล่า หลอนแรมปฏิบัติภาวนาอยู่ในป่า การเดินทางเต็มไปด้วยความยุ่งยากลำบาก ยิ่งนานๆจะได้เจอกับทางเกวียนพอเดินได้สะดวกบ้าง ถือว่าเป็นวาสนาเท้า เส้นทางเดิน บางแห่งจะต้องปีนขึ้นไปบนยอดเขา เพื่อไปลงอีกฟากหนึ่ง ผ่านก้อนหินเล็กมีทั้งคมและคมเหมือนมีดก็มี บุกป่าฝ่าดงหนามก็บ่อยครั้ง บางครั้งเดินหลงทางในป่าลึก เดินเท่าไหร่ก็ไม่ทะลุออกมาจากป่า ท่านเจ้าคุณก็ให้ขึ้นต้นไม้สูงๆ ตะโกนเรียกชาวบ้าน หรือพวกเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย หรือไม่ก็เป็นพวกในพรานล่าสัตว์ป่าอยู่แถวนั้น พูดไปแล้วมันก็สนุกดีเหมือนกัน กับการเดินธุดงค์ เป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น อาวุธป้องกันตัวคือ พุทโธ และความเมตตาต่อสัตว์โลกด้วยกัน เป็นอาวุธที่ใช้ได้ผล หลวงพ่อว่ามาคิดอีกทีก็ดีเหมือนกันนะ เราได้รู้จักตัวทุกข์ เราจะได้มีโอกาสได้พิจารณากายของเรา ขุดและขัดกิเลสออกมาจากใจ เมื่อกิเลสมันออกไปแล้ว เราก็เบาใจเบากายไปเท่านั้น นี่แหละเขาเรียกว่าความสุขจริง สุขที่ไม่มีกิเลสเจือปน แต่ถ้ามีกิเลสเจือปน มันไม่ใช่ความสุขแท้ มันเป็นความสุขของโลกนะ การปฏิบัติธรรมต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิต และต้องเอาจริงเอาจัง จะไปทำหยอดแหย่ไม่ได้ ในที่สุด การเดินทางท่องเที่ยวธุดงคกรรมฐานก็สิ้นสุดลง เมื่อเข้าสู่จุดหมายปลายทางที่จังหวัดอุบลราชธานี และได้เข้าพักที่วัดบุรพาราม ซึ่งเป็นที่พักของพระสายปฏิบัติภาวนากรรมฐาน ที่วัดบุรพารามแห่งนี้ ท่านเจ้าคุณคงได้พิจารณาแล้วว่า ตัวของท่านเองนั้นเป็นเจ้าคณะตรวจการผู้ช่วยภาคสี่ มีหน้าที่ต้องเดินทางออกตรวจการไปทุกจังหวัด ในเขตพื้นที่รับผิดชอบในภาคอีสาน หากจะให้สามเณรพุทธติดสอยห้อยตามไปด้วย การปฏิบัติภารกิจก็คงไม่สะดวก ด้วยความรู้สึกเช่นนี้ ท่านเจ้าคุณจึงได้ฝากสามเณรพุทธไว้กับหลวงตาพรสุมโน และพระอาจารย์พรชินโส ซึ่งท่านทั้งสองเป็นศิษย์ของหลวงปู่เสากันตสีโล และหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ เมื่อท่านเจ้าคุณออกเดินทางไปตรวจการต่างจังหวัด ปล่อยให้สามเณรพุทธอยู่กับหลวงตาพร ความรู้สึกของสามเณรที่ห่างบ้านเกิดมาเป็นระยะเวลานาน จึงคิดถึงบ้าน คิดถึงครูบาอาจารย์ จึงได้แอบไปนั่งร้องไห้ตามลำพัง ไอ้ศักดิ์เป็นเด็กอายุ8 ขวบ ที่มาอาศัยอยู่ในวัดบุรพาราม เห็นเข้าจึงรีบนำความไปกราบพระอาจารย์ ท่านจึงได้เรียกเข้าไปถามว่า เณรจะกลับบ้านด้วยกันไหม คำถามที่ได้จากปากของสามเณรพุทธคือ อยากจะกลับเหมือนกัน แต่ไม่มีโอกาส คิดถึงบ้านแทบขาดใจ แต่ไม่กลับ จะไปตายเอาดาบหน้า พ่อของผมออกจากบ้านตั้งแต่อายุยังน้อย 16 ปี หนีไปได้ลูกเมียที่อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี ผมจึงจะเจริญตามรอยพ่อ ถ้าผมไม่ได้ดิบไม่ได้ดีจะไม่กลับบ้าน ตอนนี้เป็นสามเณร ถ้าสอบมหาสามประโยคไม่ได้ ก็จะไม่กลับบ้าน อยู่มาวันหนึ่ง ได้อ่านหนังสือผู้ชนะ10ทิศ จึงได้ความคิดว่า คนเรามีมานะในทางที่ถูกต้อง จะต้องเอาชนะทุกอย่างได้ ศิษย์ในสำนักเดียวกันที่วัดบุรพารามที่ประสบความสำเร็จคือท่านพระครูญาณวิจิตร วัดประชาอุทิศ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ท่านเจ้าคุณอุดมสังวรคุณ วันอัตโม วัดถ้ำอภัยดำรงธรรม จังหวัดสกลนคร และท่านเจ้าคุณชินวงศาจารย์ พุทธฐานโย เจ้าอาวาสวัดป่าสารวัน จังหวัดนครราชสีมา ท่านทั้งสามนี้เป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่สมัยยังเด็ก เมื่อได้มาบรรพชาบวชเณรในพระพุทธศาสนา แต่ได้เข้าร่วมสำนักปฏิบัติธรรมในสำนักเดียวกัน อาจารย์เดียวกัน เป็นลูกศิษย์ของท่านเจ้าคุณอริยคุณาธาร มหาเสง หลวงพ่อพุธได้กล่าวถึงพระมหาเสง หรือท่านเจ้าคุณอริยคุณาธาร ผู้มีพระคุณว่า ต่อมาท่านได้รับเพศเป็นคฤหัสถ์และได้เสียชีวิตลงที่วัดป่าสารวัน ซึ่งหลวงพ่อพุธได้ดูแลรักษาพยาบาลจนสุดความสามารถ สมกับที่ท่านได้เลี้ยงดูมาด้วยอรรถด้วยธรรม ถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีเราในวันนี้ อะไรที่เราทำให้ท่านได้ เราทำให้ท่านหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมอ เรื่องค่ารักษา ตลอดจนดูแลที่วัดด้วย หลวงพ่อพุธเปลี่ยนจากมหานิกายเข้าสู่ธรรมยุติกาย แต่พูดว่าเป็นการเปลี่ยนสีก็ไม่ผิดดอก เพราะบวชในสายมหานิกายนั้นนิยมห่มเหลือง แต่เป็นธรรมยุตเปลี่ยนสีเป็นสีแก่นขนุน วัดปฏิบัติต่างๆก็แตกต่างกันไป พระปฏิบัติภาวนานั้นต้องเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา อาศัยป่าร่มไม้เถื่อนถ้ำ เงื้อมผาเป็นวัด ฉันภัตตาหารเพียงมื้อเดียว เมื่ออยู่กับฝูงหงส์ก็ต้องเป็นฝูงหงส์ จะเป็นหงส์ดำอยู่ในฝูงหงส์สีขาวนั้นไม่เหมาะ ไม่ควรยุ่งยากแก่การสมาคม ทำสังฆกรรมปฏิบัติร่วมกัน จนต่อมาเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2481 จึงได้ญัตติบรรพชา เป็นสามเณรในฝ่ายธรรมยุตที่วัดบุรพาราม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระมหาศาสนดิลก วัดศรีอุบลรัตนาราม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อยังกล่าวถึงความน้อยใจของตนเองในอดีต ตอนเป็นสามเณร หลังจากที่ญัตติเป็นธรรมยุตแล้ว เป็นศิษย์หลวงตาพรที่วัดบุรพาราม ซึ่งท่านเป็นพระสมถะ ส่วนเพื่อนๆเป็นสามเณรด้วยกัน ล้วนเป็นศิษย์ของพระที่มีชื่อเสียง เขามีผ้าดีๆ มีสบู่เหลวใช้ แต่เรามีแต่สบู่ซันไลต์ สมัยก่อน วันโกนวันพระ พระที่วัดมักจะออกไปโปรดญาติโยม พ่อและแม่ เราไม่มีพ่อไม่มีแม่ ก็ไปโปรดโยมที่เลี้ยงเรามา มีเพื่อนติดตามไปด้วย เพื่อนได้กลับมาเล่าให้อาจารย์หลวงตาพรฟังว่า เณรพุทธนี่เทศเก่งจริงนะ อยู่กับหลวงตาพรได้มีโอกาสอุปถากรับใช้หลวงปู่เสาด้วยเป็นบางครั้งบางคราว เนื่องจากในขณะนั้นท่านได้มาจำพรรษาที่วัดบุรพาราม นอกจากจะรับใช้ครูบาอาจารย์แล้ว ยังต้องหาเวลามาศึกษาในด้านปริยัติธรรมควบคู่กันไปด้วย สิ่งสำคัญคือ ข้อวัดปฏิบัติที่องค์หลวงปู่เสาคอยให้การอบรมสั่งสอนยังติดตา และจดจำในองค์ท่านมาโดยตลอด การศึกษาด้านปริยัติธรรมก็สอบได้เป็นลำดับ เมื่อได้ศึกษาปริยัติและข้อวัดปฏิบัติธรรมจากครูบาอาจารย์พอสมควรแล้ว มีความรู้สึกอยากจะเรียนต่อให้สูงๆขึ้นไปอีก คืออยากเดินทางเข้าไปเรียนที่กรุงเทพ อันเป็นแหล่งวิชาผลิตนักปราชญ์มากมาย เนื่องจากที่จังหวัดอุบลราชธานี เวลานั้นไม่มีครูสอน หลวงตาพรเมื่อท่านรู้ท่านได้รับปากจะพาไปฝากกับพระอุปัชฌาย์ของท่าน คือท่านเจ้าคุณปัญญาพิสารเถระวัดสระปทุมกรุงเทพ หลวงตาพรท่านให้ความรู้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นวินัยการประหยัด เวลาก่อสร้างนี่ พวกคนก่อสร้างทำปูนตกเพียงแค่เล็กน้อย ท่านไปเก็บหมด แต่ว่าเอื้อเฟื้อต่อลูกศิษย์นี่เยี่ยมมากๆเลย หากจะพูดไปแล้ว ท่านเป็นหลวงตาที่ให้ความเมตตากับบรรดาศิษย์ทุกคนเท่าเทียมกัน ขนาดเขาเอาน้ำปานะมาถวายเพียงแก้วเดียว ท่านยังหาจอกแก้วเล็กๆมาแบ่งให้เท่าๆกัน ให้กับพระเณรได้ฉันทั่วกันหมด ท่านเป็นของท่านอย่างนี้โดยนิสัยที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา หลวงพ่อพุธ ท่านเป็นศิษย์อีกรูปหนึ่งของหลวงปู่เสา ท่านจึงได้รับรู้และได้เห็นวัดปฏิบัติของหลวงปู่เสา ที่เป็นพระอาจารย์แทบทุกอย่าง สมัยที่หลวงพ่อยังเป็นสามเณรพุทธ จึงมีเรื่องของครูบาอาจารย์มาเล่าให้ฟังในความประพฤติปฏิบัติที่งดงาม เวลาที่หลวงปู่เสาออกท่องเที่ยวธุดงค์ไปในที่ต่างๆ ในจังหวัดใกล้เคียง มักจะติดตามครูบาอาจารย์ไปเสมอ แม้ความรู้ภายในจะมีความแตกต่างกันบ้างตามนิสัย แต่ก็ชอบไปด้วยกัน หลวงปู่เสาหรือพระอาจารย์เสานั้น ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่พูดน้อย ไม่ชอบพูด ไม่ชอบเทศน์ และไม่ชอบมีความรู้แปลกๆต่างๆ เวลามีความจำเป็นต้องเทศน์ ท่านก็เทศน์เพียงประโยคสั้นๆ ไม่กี่ประโยคเท่านั้น แล้วก็ลงจากธรรมาสน์เลย ประโยคธรรมที่ท่านเทศน์พอจะจับใจความได้ว่า ให้พากันละบาปและบำเพ็ญบุญ อย่าให้เสียชีวิตลมหายใจไปเปล่าๆ ได้มีวาสนาเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์ และเราเกิดเป็นมนุษย์นั้นมีความสูงสักมาก แต่อย่าได้นำเรื่องของสัตว์มาประพฤติ มนุษย์ของเราจะต่ำลงกว่าสัตว์ และจะเลวกว่าสัตว์อีกมาก เวลาตกนรกจะตกหลุมที่ร้อนกว่าสัตว์มากมาย อย่าพากันทำ จบเพียงเท่านั้นก็ลงจากธรรมาสน์ไปกุฏิ โดยไม่สนใจกับใครต่อไปอีก ปกตินิสัยของท่านนั้นเป็นคนไม่ชอบพูด แม้จะพูดก็พูดน้อยที่สุด วันทั้งวันไม่พูดอะไรกับใครเกิน 2-3 ประโยค เวลานั่งท่านก็จะนั่งทนนานหลายชั่วโมง เดินก็ทำนองเดียวกัน ลักษณะท่าทางการเดินของท่าน มีความงดงามสง่าผ่าเผย น่าเคารพเลื่อมใสมาก มองเห็นท่านแล้วมีความรู้สึกเย็นตาเย็นใจไปหลายวัน อุบาสกอุบาสิกาและมวลชน รวมไปถึงพระเณร ต่างให้ความเลื่อมใสในตัวของท่านมาก วัดหรือความประพฤติปฏิบัติของหลวงปู่เสานั้น เวลาที่ท่านสอนให้ทำอะไร ท่านจะพูดเพียงครั้งเดียวไม่พูดมาก ท่านจะชี้บอกให้ทำอย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งหลวงปู่เสาท่านจะใช้วิธีการสอนโดยการปฏิบัติให้ดูแทนการสอนด้วยปากเปล่า ผู้ที่ไปฝึกอบรมในสำนักปฏิบัติธรรมของท่าน ก่อนอื่นท่านจะสอนให้ทำวัด นอน 4 ทุ่ม ตื่นตี 3 ข้อแรกต้องทำให้ได้ก่อน ศิษย์บางองค์ก็เรียนถามว่า ทำไมหลวงปู่จึงสอนแค่นี้ การนอนเป็นเวลา ตื่นเป็นเวลา ฉันเป็นเวลา อาบน้ำเข้าห้องน้ำ นอนเป็นเวลา มันเป็นอุบายสร้างพลังจิต แล้วทำให้เรามีความจริงใจ นักปฏิบัติทั้งหลายไม่ได้ทำกันอย่างนี้ แต่นักสะกดจิตเขาก็ยึดหลักอันนี้ มันมีอยู่คำหนึ่งที่หลวงพ่อพุธท่านไม่เคยลืม หลักปฏิบัติเวลาไปปฏิบัติ หลวงปู่เสาท่านจะพูดขึ้นมาลอยๆว่า เวลานี้จิตข้ามันไม่สงบ มันมีแต่ความคิด ก็เลยถามตามภาษาศิษย์กับอาจารย์ว่า จิตมันฟุ้งซ่านหรือไงครับอาจารย์ ถ้ามันหยุดนิ่ง มันก็ไม่ก้าวหน้า หลวงพ่อพุธหรือสามเณรพุธในตอนนั้น ไม่เข้าใจความหมายของครูบาอาจารย์ ว่าท่านหมายความว่าอย่างไร ใช้เวลานานหลายปีจึงรู้ว่าท่านหมายความว่า เวลาปฏิบัติ ถ้าจิตมันหยุดนิ่งก็ปล่อยให้มันหยุดนิ่งไป อย่าได้ไปรบกวนมัน ถ้าเวลามันคิดก็ปล่อยให้มันคิดไป เอาสติตัวเดียวเป็นตัวตั้งตัวตี สำหรับปฏิปทาหลวงปู่เสา นับตั้งแต่ท่านออกบวช ท่านสนใจแต่เรื่องการปฏิบัติสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานเพียงอย่างเดียว สหธรรมิกคู่หูของพระอาจารย์เสา คือพระปัญญาพิสารเถระ เป็นคนเกิดที่เมืองอุบล ท่านทั้งสองออกท่องเที่ยวธุดงคกรรมฐานร่วมกันบ่อยครั้ง หลวงพ่อพุธ ยังเล่าเกี่ยวกับการเดินจงกรมของหลวงปู่เสา ที่เป็นครูบาอาจารย์ว่า ตอนที่ท่านเป็นสามเณร อยู่ใกล้กับครูบาอาจารย์ ถ้าวันไหนเราคิดจะเดินจงกรมแข่งกับท่าน โดยไม่ได้บอกให้ท่านรู้เลย ท่านรู้ของท่านเอง วันนั้น ท่านอาจารย์ใหญ่เสาจะเดินจงกรมไม่ยอมหยุดจนกว่าเราจะหยุดนั่นแหละท่านจึงจะหยุด ท่านจะไม่ยอมให้เราชนะ เวลาท่านสอนสมาธิ ถ้ามีใครถามว่า อยากจะปฏิบัติธรรมจะทำยังไงครับท่าน พุทโธสิ คนถามอยากรู้เวลาท่องพุทโธจะได้อะไรขึ้นมา ท่านก็บอกว่าอย่าถาม คนถามยังจะถามอยู่นั่นแหละ พุทโธแปลว่าอะไรครับท่าน ท่านพระอาจารย์ชักรำคาญจึงกล่าวขึ้นแรงๆว่า ถามไปให้ได้อะไรขึ้นมาก็บอกให้ภาวนาพุทโธข้าให้พูดแค่นี้ ท่านพูดเพียงแค่นี้แล้วก็จบไม่มีคำอธิบายใดๆต่อ ถ้าเชื่อท่านก็ให้นำไปปฏิบัติตั้งใจภาวนาพุทโธจริงๆ ไม่ว่าจะเดินยืนนอน เข้าห้องน้ำกินข้าวดื่มน้ำ ให้นึกถึงพุทโธตลอดเวลา ท่องพุทโธไม่ต้องเลือกเวลาภาวนาได้ทุกโอกาส และทุกลมหายใจ ผู้ที่ปฏิบัติได้เช่นที่ท่านสอน จะรู้เองว่าได้อะไร